นะเข้าใจปะ
ใช่ครับ
หายที่ว่านะ
วันนี้เหมือนเดิมครับนำทีมโดยช่างตี้ไทยอุบลคนกะเทินครับทีมงานช.อุดรก่อสร้างนะครับ ปกติเราจะอยู่กัน2คนนะครับแต่วันนี้มีแลบออกมาอีกคนหนึ่งครับช่างสีครับ เจ๊หนุ่ยนนบอครับเจ๊หนุ่ยในตลาดใหญ่แม่ยุพินนะครับเจ๊หนุ่ยนนบอ วันนี้มาเป็น ช่างสีให้เรานะครับ มีแลบมาคนหนึ่งปกติเราจะอยู่สุมหัวกันอยู่2คนนะครับ วันนี้มีเพิ่มมา3ครับ วันนี้โชว์การต่อเหล็กนิดหน่อยนะครับเราจะทำ เหล็ก ระเบียงหน้าบ้านนะครับ ตัวนี้คือยังไม่ทาสีตัวนี้คือทาสีกำลังจะเสร็จครับ เจ๊หนุ่ยนนบอครับลงมือเองเลยครับวันนี้ เป็นช่างสีฝีมือของเรานะครับช.อุดรก่อสร้างครับช.อุดรก่อสร้าง ใครสนใจงานเหล็กงานเชื่อมงานปูนงานสีเรามีทีมงานที่ครบวงจรนะครับ คุยราคากันได้ครับ ตกลงปรงใจโอเค เดี๋ยวจัดให้เลยเต็มสูตรครับ ช.อุดรก่อสร้าง ตัวนี้คือ ยังทาสีไม่เสร็จนะครับแต่เชื่อมเสร็จแล้ว เจียเสร็จแล้วรอทาสีนะครับ ถ้าทำเสร็จแล้วก็จะเหมือนตัวอยู่ข้างบนนี้ นี่จะขยายภาพให้ดูนะครับ ตัวนี้คือเสร็จแล้วที่ทาสีเสร็จแล้วจะเหมือนอยู่ข้างบนนี้ครับ วันนี้งานเบาๆครับสบายๆครับ งานไม่หนักหนามากครับ เป็นลูกมือช่างครับ พี่ทัศน์เด็กดื้อถ่ายทำเหมือนเดิมครับ หัวหน้าที่เป็นช่างเชื่อมเหมือนเดิมครับเป็นหัวหน้าช่าง ลูกพี่ใหญ่ผม ให้งานสบายๆครับวันนี้นั่งเจเหล็กทั้งวันเลยครับ สนใจงานเหล็กงานเชื่อมงานปูนงานสีเรามีทีมงานที่ครบวงจรนะครับมีช่างฝีมือช่างชำนาญงานนะครับ สนใจเดี๋ยวติดต่องานเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างเลยนะครับ ช.อุดรก่อสร้างครับทีมงานครบวงจร